และจากวันนี้ในสภานะครับมีการอภิปรายงบประมาณปี หกเก้า สสพรรคประชาชนก็มีการอภิปรายในส่วนของกองทัพว่าบางอย่างเนี่ยไม่มีความจำเป็นก็ควรจะตัดออกไปซะไม่ใช่ว่าถือโอกาสในช่วงเวลานี้เนี่ยเอางบประมาณที่ไม่จำเป็นเข้ามานะครับเราเอาเรื่องนี้ไปถามอดีตรองแม่ทัพภาคที่สองพลโทกนกเนตรคเวสนะ ท่านก็บอกว่าท่านเห็นด้วย เพราะว่างบบางอย่างมันไม่จำเป็นจริงๆก็ควรจะตัดออกไปซะ ขณะเดียวกันครับที่คุณภูมิธรรมมาเบรกเรื่องของการรับบริจาคลวดหนามหีบเพลงเนี่ยทางพลโทกนกก็บอกว่าอย่ามาเบรกทหารเลยนะครับมันมีความจำเป็นควรที่จะต้องนะปล่อยให้ทำเพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นจะต้องใช้นะครับ โดยพลโทกนกเนตรคเวสนะอดีตรองแม่ทัพภาคที่สองแล้วก็อดีตผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีครับให้ความเห็นเรื่องการใช้งบประมาณกองทัพ ท่านบอกว่าหลักใหญ่ต้องพิจารณารายละเอียดความจำเป็นว่างบประมาณที่จัดสรรมาใช้ได้จริงหรือไม่อย่างกรณีงบสำหรับรถประจำตำแหน่งนายทหารระดับสูง สองร้อยสี่สิบ ล้านบาท ช่วงที่ตัวเองเป็นรองแม่ทัพภาคที่สองรถประจำตำแหน่งเป็นเพียงรถนิสสันเก่าๆเวลาออกไปปฏิบัติงานก็จะใช้รถตู้หรือกระบะประจำหน่วย ส่วนที่เป็นรถประจำตำแหน่งนายทหารยศใหญ่ส่วนมากจะอยู่ที่ส่วนกลางฮะ อย่างกองบัญชาการกองทัพบกหรือกองบัญชาการกองทัพภาคมากกว่า ขณะที่เรื่องอุปกรณ์การแพทย์ที่นายชยพลสะท้อนดีสสกทมพรรคประชาชน บอกว่ามีแค่สายยางไส้ไก่ ไม่มีอุปกรณ์สำหรับขันชะเนาะห้ามเลือดที่ใช้งานได้ด้วยมือข้างเดียวแล้วถ้าทหารอยู่คนเดียวจะทำยังไง ประเด็นนี้พลโทกนกบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ที่คนจัดซื้ออุปกรณ์ไม่ใช่คนที่ใช้งานจริงๆ ทำให้ไม่เข้าใจว่าหน้างานต้องการเครื่องมือทางการแพทย์แบบไหนที่เหมาะสมกับการใช้งานจริง อีกหนึ่งเรื่องที่กำลังเป็นประเด็นครับก็คือการใช้งบสั่งซื้ออุปกรณ์ฟิตเนสไปเติมที่บ้านผู้ช่วยทูตทหารไทยที่กรุงพนมเปญ ทั้งๆที่ตอนนี้ไทยเรียกผู้ช่วยทูตกลับมาแล้ว พลโทกนกมองว่างบส่วนนี้ไม่มีความจำเป็นเลย ผู้ช่วยทูตทหารที่ไปอยู่แต่ละประเทศ ก็ไปทำงานแค่ระยะหนึ่งช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น อีกทั้งลักษณะงานที่ต้องออกไปพบเจอผู้ช่วยทูตทหารประเทศอื่นๆได้พบปะพูดคุยเล่นกีฬาข้างนอกได้อยู่แล้วไม่ใช่อยู่ในห้องเล่นฟิตเนสอย่างเดียว
ผมบอกว่าไม่จำเป็น นะครับ ฟิตเนสเนี่ยนะ ระดับของผู้ช่วยทูตทหารที่ไปอยู่ในแต่ละประเทศนะถ้าคุณจัดให้พนมเปญเนี่ยคุณต้องจัดให้ทุกประเทศนะที่มี ใช่ไหมมันไม่จำเป็นนะเพราะว่าเขาไปอยู่ชั่วระยะเวลาหนึ่ง ใช้การออกกำลังกาย ถ้าฟิตเนสเนี่ยมันก็จะอยู่ในห้อง แต่จริงๆแล้วหน้าที่ของผู้ช่วยทูตเนี่ย มันต้องสัมผัสกับผู้ช่วยทูตของประเทศอื่นๆนะครับมันมีกีฬาหลายประเภท ที่ใช้ในการออกกำลังกายและก็ได้สัมผัสได้สนทนาได้แลกเปลี่ยนความคิดความเห็นเพราะว่า ไม่ควรมีหรอกฟิตเนสนะ
แล้วตอนนี้เหมือนเราก็เรียกผู้ช่วยทูตทหารกลับมาประเทศไทยอยู่แล้วด้วยไม่เห็นจำเป็นต้องจัดหาไปที่นู่นเลย
ใช่ใช่ถ้าผมบอกว่าไงถ้าจัดหาให้กับผู้ช่วยทูตอยู่กัมพูชาแล้วที่ลาวที่เวียดนามที่อะไรคุณจัดให้เขาหรือเปล่าล่ะ นะเพราะฉะนั้นก็ ไม่ไม่สมควรมี
ส่วนเรื่องงบประมาณที่ใช้ซื้ออุปกรณ์ปกป้องอธิปไตยอย่างลวดหนามหีบเพลงที่กำลังเป็นประเด็นช่วงวันสองวันนี้นะครับพลโทกนกบอกว่าลวดหนามหีบเพลงใช้สำหรับกั้นพื้นที่ไม่ให้ทหารกัมพูชารุกล้ำเข้ามาฝั่งไทย จากภาพที่ตัวเองเห็นครับมีการใช้งานลวดหนามหีบเพลงแค่หนึ่งเส้น ดึงกั้นแนวชายแดนอยู่ส่วนตัวมองว่ามันไม่พอฮะ อย่างน้อยควรจะมีสักสามเส้นถึงจะกั้นได้ดี ส่วนการจัดหาตามระบบราชการเป็นลักษณะจัดซื้อจัดจ้างต้องใช้เวลาไม่ทันต่อเหตุการณ์จึงจำเป็นจะต้องรับการสนับสนุนจากประชาชนให้ผนึกกำลังช่วยกันปกป้องอธิปไตยรักษาดินแดน ทีนี้ฮะพลโทกนกได้พูดถึงคุณภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการนายกรัฐมนตรีด้วย บอกว่าส่วนตัวมองว่าไม่ควรจะออกมาให้สัมภาษณ์ว่ารัฐบาลมีงบกลางให้อยู่แล้ว แต่กองทัพภาคที่สองไม่ได้ร้องของงบเอง มันเหมือนเป็นการออกมาเบรกกองทัพจนท้ายที่สุดกองทัพก็งดรับบริจาคเพราะเกรงใจรัฐบาล
ก็บอกไว้ดิ จะเอาเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะให้ ใช่ไหมประชาชนเขาก็ให้ส่วนหนึ่งไม่ใช่ไปเบรกให้ให้เขาเนี่ยกองทัพเขาเกรงใจเขาก็เลยงดรับบริจาค ใช่ไหมแต่ที่จริงแล้ว คุณมีคุณก็ให้เขาไปดิถามเขาบอกเขาต้องการเท่าไหร่ก็ให้เขาไป เขตแดนนะมันไม่ใช่ ใกล้ๆนะ แค่สิบเอ็ดจุดเนี่ยกั้นมันมากกว่าสิบเอ็ดจุดอีกผมว่านะกี่กิโลล่ะนะมันใช้เยอะ นะแล้วผมบอกว่าชั้นเดียวไม่พอเนี่ยถ้าจะกั้นจริงๆต้องสามชั้น นะเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณประชาชนก่อนเป็นล่วงหน้าที่ให้การสนับสนุน นะครับ
แปลว่าที่ไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทางกองทัพบอกว่าได้ครบแล้ว อันนี้เป็นเพราะเกรงใจ
เกรงใจรัฐบาลเพราะรัฐบาลต่อว่าไป
เนี่ยฮะ อย่างที่บอกครับว่าที่บอกว่าปิดรับ ปิดรับเพราะได้ครบแล้วเนี่ยพลโทกนกมองว่าเขาเกรงใจรัฐบาลซึ่งสอดคล้องกับที่พลโทบุญสินพูดวันนี้นะ เพราะบอกว่ารั้วลวดหนามก็ยังเปิดรับบริจาคอยู่นะแต่แค่ว่าไม่ได้โพสต์ลงไปใน Facebook เปิดรับแต่ถ้าใครยินดีที่จะเอาไปบริจาคทางกองทัพก็พร้อมที่จะรับนะครับ พลโทกนกเลยมองว่าเนี่ยเพราะว่าเกรงใจเลยไม่ได้โพสต์ พลโทกนกมองว่าคนที่มีจิตใจรักชาติรักแผ่นดินก็อยากจะสนับสนุนช่วยเหลือกองทัพเพราะฉะนั้นรัฐบาลไม่ควรปิดกั้นคนที่ต้องการช่วยเหลือ โดยบอกว่าลวดหนามหีบเพลงก็ไม่ได้เอามาเป็นส่วนตัวนำมารักษาดินแดนป้องกันการลุกลามอธิปไตยดังนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องห้ามเรื่องนี้ฮะ นี่
อืม
ก็มีติงๆไปนะครับ
อ่ะนี่ความเห็นจากอดีตแม่ทัพภาคที่สองนะฮะ
รองแม่ทัพภาคที่สอง
รองแม่ทัพภาคที่สองนะฮะท่านกนกนะครับทีนี้เอาล่ะคุณผู้ชมครับในหลังจากนี้แหละเวทีที่ต้องจับตานะครับก็คือ อาร์ บี ซี ใช่ไหม อาร์ บี ซี หลังจาก จี บี ซี ผ่านพ้นมาหลังจากนี้ก็คาดว่า อาร์ บี ซี ก็จะเกิดขึ้นภายในเดือนนี้นี่แหละปรากฏว่าเวที อาร์ บี ซี เนี่ยล่าสุดพี่เล็กวัฒนานานุ่วมเนี่ยนะครับมีการโพสต์บอกว่าจะมีการประชุมเนี่ยสามครั้งสามพื้นที่นะครับโดยทางแม่ทัพทั้งสองฝ่ายนั่นเองก็จะมีการประชุมร่วมกันไปดูโพสต์ของพี่เล็กวัฒนานะครับโพสต์ข้อความบอกว่าศึกสนาม อาร์ บี ซี นะครับบอกว่าไทยกัมพูชานัดประชุม อาร์ บี ซี สามครั้งสามพื้นที่ครับตั้งแต่ สิบห้า จนถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมโดยบอกว่าเริ่มจากทางทรหรือทัพเรือก่อนนะฮะก็คือกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดก่อนนะครับแล้วก็มีกองทัพภาคที่หนึ่งกองทัพภาคที่สองนะครับซึ่งจะนำทีมตรงนี้โดยผู้บังคับหน่วยนาวิกโยธินและแม่ทัพภาคที่หนึ่งแม่ทัพภาคที่สองโดยมีรายงานว่ามีการประสานงานระหว่างไทยกัมพูชาครับ เตรียมการประชุมคณะกรรมการชายแดนระดับภูมิภาค อาร์ บี ซี เนี่ยสามครั้งสามพื้นที่ของแต่ละกองทัพภาค โดยระบุวันที่ก็คือ สิบห้าถึงสิบหก สิงหาคมนี้กองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดกับภูมิภาคสามกองทัพกัมพูชาในพื้นที่จังหวัดตราด
โอ้เสาร์นี้แล้วนะ
ก็อีกนี่
ศุกร์เสาร์อืม
นะฮะใกล้แล้วนะฮะ
ก็ทยอยคุยไม่ไม่เหมือนรอบที่แล้วนะ
เออ
รอบที่แล้วเนี่ยวันเดียวคุยกันพร้อมกันทั้งภาคหนึ่งภาคสอง
ใช่
อ่าแต่อันนี้อันนี้อันนี้แยก
แต่อันนี้คือแต่ เอาทัพเรือก่อนพี่เล็กโพสต์แบบนี้พี่เล็กบอกทัพเรือก่อนทางทางฝั่งตะวันออกจังจันทบุรีตราดเนี่ยนำมาก่อนนะฮะก็คุยกันเป็นคู่ๆนะ
เออ อืม
ทางฝั่งของเนี่ยกองประกันกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดกับภูมิภาคสามของกองทัพกัมพูชาเขาจะนำก่อน สิบห้าถึงสิบหกสิงหาคม
อืม
จากนั้นก็จะเป็น ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคมจะเป็นการประชุมคณะกรรมการชายแดนระดับภูมิภาคและทีนี้อันนี้แหละระหว่างกองทัพภาคที่หนึ่งกับภูมิภาคห้ากองทัพกัมพูชาที่จังหวัดสระแก้วนะฮะ อีกช็อตหนึ่งก็จะเป็นอีกหนึ่งพื้นที่วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคม จะเป็นการประชุมของกองทัพภาคที่สองกับภูมิภาคทหารที่สี่
อืม
ของกัมพูชาก็จับคู่อย่างนี้นะ ทางภาคที่หนึ่งของเราจับคู่กับภูมิภาคห้าของเขาพื้นที่ที่ตรงกันกองทัพภาคที่สองของเรากับภูมิภาคทหารที่สี่กัมพูชาของเขา สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคมแต่อันนี้มีติดไว้นิดนึงรอยืนยันจากฝ่ายกัมพูชาอีกทีนะสำหรับวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับว่าจะเป็นที่ไหนอย่างไร ทั้งนี้บอกว่าการประชุม อาร์ บี ซี ในแต่ละพื้นที่ก็ถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งฮะแน่นอนระดับกองทัพเจอกองทัพก็จะเป็นตัวชี้วัดหนึ่งว่าการเจรจาหยุดยิงภายใต้กรอบข้อตกลงการประชุม จี บี ซี เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ของมาเลเซียนั้นจะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่เวที อาร์ บี ซี นี่แหละ
ครับ
นะที่จะตกลงกันในระดับกองทัพนะฮะว่าจะมีการปรับกำลังไหมหรือยังไง
อืม
อืม
ทีนี้ครับในเรื่องของการต่างประเทศนะครับคุณมาริษเสงี่ยมพงษ์เนี่ยก็เดินทางไปที่ประเทศจีนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องการจะไปคุยประเด็นเรื่องความร่วมมือแม่โขงล้านช้างแต่ปรากฏว่าพอแม่โขงล้านช้างมันมีไทยทั้งกัมพูชาจีนครับเขาเสนอตัวที่จะมาช่วยหารือช่วยไกล่เกลี่ย ในประเด็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะครับโดยนายมาริษเสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอยู่ระหว่างการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศตามกรอบความร่วมมือแม่โขงล้านช้างหรือ เอ็ม แอล ซี ครั้งที่สิบและเข้าร่วมการหารือประเทศสมาชิกณเมืองอันหนิงมณฑลยูนนานสาธารณรัฐประชาชนจีนก็เดินทางไปตั้งแต่เมื่อวานนะครับประชุมถึงวันพรุ่งนี้สิบห้าสิงหาคมตามคำเชิญของนายหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศของจีนโดยมีการเข้าร่วมจิบน้ำชาหารืออย่างไม่เป็นทางการเป็นไตรภาคีสามประเทศนะ
อืม
จีนไทยกัมพูชา นะครับโดยคุณมาริษก็ขอบคุณนายหวังอี้ที่จะสนับสนุนในประเด็นนี้นะครับคาดว่าจะมีการหารือในการประชุม อาร์ บี ซี เร็วๆนี้และขอบคุณบทบาทที่สร้างสรรค์ของจีนที่จะสนับสนุนการแก้ไขปัญหาระหว่างไทยและกัมพูชาอย่างสันติผ่านกลไกทวิภาคีต่างๆและการบังคับใช้ให้เกิดการดำเนินการตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเต็มประสิทธิภาพโดยได้รับการสนับสนุนของอาเซียนพร้อมเน้นย้ำถึงความจำเป็นเร่งด่วนที่ไทยกัมพูชาต้องร่วมมือในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดตามแนวชายแดนโดยเป็นก้าวสำคัญในการลดความตึงเครียดและฟื้นฟูความเป็นปกติสุขในพื้นที่ชายแดน นายมาริษยังเปิดเผย ว่าในการหารือกันยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่ทุกฝ่ายเห็นพ้องร่วมกันก็คือความจำเป็นที่จะต้องหลีกเลี่ยงการเผยแพร่ข้อมูลที่คลาดเคลื่อนหรือว่า fake news ต่างๆในสื่อโซเชียลด้วย
อ๋อ
หลายๆคนมองว่าอันเนี้ยเป็นการขยับที่น่าสนใจมากนะครับเพราะว่าพอให้จีนเขาก็แม้ว่าบางคนไปตีความว่านะตอนนี้กัมพูชาเขาหักหลังจีนไปหาสหรัฐแล้ว แต่บอกแต่ก็ยังน้อยเนี่ยก็ยังมีอิทธิพลต่อทางกัมพูชาอยู่
อืม
การที่เขามาเป็นเจรจาตัวกลางไกล่เกลี่ยนั่งโต๊ะกันแบบนี้เลยเนี่ย รัฐมนตรีต่างประเทศสามประเทศนั่งแบบนี้ มันก็อาจจะมีทางออกที่ดีขึ้นในอนาคตก็ได้
แล้วก็ภาพเมื่อกี้เนี่ยนะภาพที่หวังอี้อยู่ตรงกลางใช่ไหมแล้วก็จับมือรัฐมนตรีต่างประเทศสองชาติไทยกัมพูชาเนี่ยแล้วก็เริ่มนี่นี่อันนี้ก็เริ่มมีนัยยะแล้วว่าเอ๊ะเขาพยายามแสดงบทบาทคนกลางแล้วนะ
ครับ อืม ครับ ครับ
สำหรับจีนนะ
รัฐมนตรีต่างประเทศกัมพูชาก็นายปรักสุคน
อืม
ของเราคุณมาริษคนกลางของจีนก็หวังอี้
ใช่และจีนจริงก็มีความสัมพันธ์ระหว่างสองชาตินี้ด้วยนะครับ
ครับ